จะไม่ไปจะไม่ไปก็บอกว่ามาตัว
อันนี้
ดอบู มาตัวบูแต่ จะเพิ่มขึ้นก็คำว่าตอ มาตัวดอบู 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 มาซาดอบู มาลาดอบู ไม่มาแต่เขาบอกว่า จะไม่มาแล้ว ตอ ตอ
โอเคเดี๋ยวอธิบายเสริมอย่างนี้นะครับ ผมสรุป <coughs> ในเชิงภาษาศาสตร์ของภาษาพม่านะครับภาษาพม่านั้นภาษาบอกเล่ามีอนาคตบอกว่าจะได้ อันนี้มันเป็นความผิดพลาดของตำราภาษาไทยฝังหัวมา อนาคตจะแหม่เป็นอนาคตเป็น future จริงๆมันอธิบายเป็น future ไม่ถูกนะครับ จะ มัน <laughs> ไม่ใช่เป็นอนาคตนะจะกิน แต่ว่าเราอธิบายว่าจะกินอนาคตมันง่ายขึ้นใช่ไหมครับแต่พอไปประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธมันไม่มีอนาคตนะครับปฏิเสธคือไม่อย่างเดียวไม่ มาบู้มาบู้มาบู้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นในเชิงของประโยคปฏิเสธนั้นเราไม่ต้องใช้คำว่าจะเข้าไปก็ได้
ใช่
นะครับจะมาไหมจะไม่มาไม่ต้องไปคิดว่าไอ้คำว่าจะในภาษาปฏิเสธมันคืออะไร นะครับมันคืออะไรไม่มี จะมาไหมก็ไม่มา ไม่มานะครับ ถ้าเป็นภาษาพม่า 100% จะใส่ คำแสดงความรู้สึกคำว่าเดาะลงไปซึ่งคำว่าเตาะหรือคำว่าเดาะมันมีความหมายที่มากๆถ้าใช้ผิดมันผิดนะ
ตอ
คำว่าเดาะมันผิดมันผิดในเชิงของการพูด
ใช่
จะไม่อีกแล้ว เฮ้ยจะไม่มาเลยเหรอทั้งตลอดชีวิตเลยเหรอ เฮ้ยคุณจะมาย่างกุ้งไหมแค่ถามก็ได้นะว่าจะมาย่างกุ้งไหมเราไปเรียนรู้จาก Google ว่าจะไม่ไป นะ มาลาดอบู
มาลาดอบู
คนอ่านบอกเฮ้ยจะไม่มาทั้งชีวิตเลยเหรอไอ้คำว่าดอมันมีความหมายลึกซึ้งนะครับเพราะฉะนั้นในปฏิเสธนั้นแม้จะมีคำว่าจะเราก็พูดไม่ต้องใส่ นะครับนะอ้าวเอาใหม่นะ จะ ไปย่างกุ้ง ย่างกงตัวแม่ ย่างกงตัวแม่ ไม่ไปจะไม่ไป
ตัวบู
มาตัวบู มาตัวบูเฉยนะไม่ต้องมีใส่อะไรแล้วปฏิเสธคือปฏิเสธไม่มีอนาคตในการปฏิเสธ นะครับปฏิเสธไม่ใส่อนาคตแม้จะในเชิงภาษาไทยมีคำว่าจะแต่พม่าเราพูดไม่ต้องไปจะเฉยกับเขานะครับ จะกินไหม ไม่จะไม่กินฉันจะไม่กิน แต่ถ้าอยากจะพูดว่าจะไม่กินอีกแล้ว ความหมายคำว่าอีกแล้วมันคือ มันพูดที่ทางนะ ตลอดชีวิตก็ได้ ใช่ไหมครับ จะไม่กินอีกแล้ว จะไม่ทำอีกแล้ว ลูกสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ใช่ไหมครับ ก็ใส่เนาะ อันนี้ในเชิงภาษารัสยามาเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
มาตัวดอบู มาซาดอบู
ตอดบู
อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราไปเจอคำพูดแบบนี้จะให้เราตีความในเชิงอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าปฏิเสธแค่จะไม่มาจะไม่ไป
ใช่
เฮ้ย ตอนนี้ผมจะไม่ไป ก็ นะครับ หรือยังมีคำอีกคำหนึ่งซึ่ง เป็นกริยาช่วยเราจะอธิบายในอนาคตนะครับ เป็นการเอากริยาช่วยเข้ามาใช้ อันนี้ก็คือกลุ่มนี้นะ อธิบายให้ฟังว่า เขาบอกว่าตัวแม่ เราเจอแดดแล้วก็เลยเห็นแม่คำหนึ่งแม่แปลว่าจะไป นะครับ อ้าว ดีญะจะมะ จิละตาตา ไม่เข้าใจความหมายเลยตอนนี้ผมก็งง แต่เข้าใจความหมายในการสื่อสารนะ เขากำลังสื่อสารว่าคืนนี้เขาจะดูพระจันทร์ส่องแสงสว่าง
อืม อืม
พระจันทร์ส่องแสงสว่างสีนวล นะครับ หลักการของภาษาพม่า พูดไปนิดเดียวว่าการเรียงกริยานั้นกริยาอยู่หลังหมดเลย
ค่ะ
นะครับ ส่วนคำนามนั้นอยู่ด้านหน้า ตอนนี้จะต้องเรียงใหม่เป็นดีญะ
นะ
ละตาตา จิ แด ดีญะจะมะ ละตาตาจิแด จิแดเป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ดีญะดีญะแปลว่าคืนนี้นะครับ ดีญะคืนนี้จะมะ โอ้เขียนยะยาจะมะละตาตา ละตาตาจิ แม่นะ ละตาตาจิแม่ เห็นภาพนะครับดีญะ ดีญะจะมะละตาตาจิแม่ ตัวไหนแปลว่าดูครับ ตัวไหนแปลว่าดูดีญะจะมะละตาตาจิแม่
ที่
คำว่าดูคือ
ที่
จิ มันอยู่กับแด่เรารู้เป็นกริยาแน่นอนจิแม่ นะครับจิแม่จะดู ตีเป้าอันนี้เขียนให้โอเค ก็ แนะนำแล้วก็ผิดอันนี้ก็เรียกผิดรอบสอง ผิดรอบสอง ก็ให้อภัย เดี๋ยวให้รอบที่สามนะรอบที่สาม เดี๋ยวรอบที่สองยังให้อภัยนะ ลงแปลภาษากันได้นะอันนี้ capture มายาว อ้าว กลุ่มนี้นะครับเอาเงินมาไหม พูดพร้อมกันครับ
ภาษา ภาษา ปาลา ปาเด มะปาบู
ไม่สงสัยใช่ไหม
มะปาบู
วันนี้ทำกับข้าวไหมสยามมาตอบเลย
ဒီနေ့ထမင်းချက်လားဒီနေ့ထမင်းอันนี้ทำนะคะထမင်းချက်လားဒီနေ့ထမင်းချက်တယ်ဒီနေ့ထမင်းမချက်ဘူးตรงนี้ด้วย
โอเค คำว่าทำกับข้าวไหม เมื่อเช้าพูดไปแล้วนะกริยาเฉพาะของฝนตกก็คือ ยัว
ยัว
ก็คือยัว อันนี้เป็นกริยาเฉพาะของ ทำกับข้าว
ทำกับข้าวคำว่าแช่
หุงข้าว นะครับ ถ้าเราบอกว่าทำกับข้าวไหม ภาษาไทยมันยาวภาษาพม่าใช้กริยาเฉพาะของเขาเลยคือกริยา
แช่
แช่แช่ นะ ต่อไปครับ
ค่ะอันนี้อ่านได้อันนี้
เอาร่มมาไหม
ถ้าอันนี้แสดง e t เสียงยาว t ปะสระอา ป่า ละละสระอาแล้วก็เสียงยาวลา ที่ ที่ป่าลาเขียนแบบนี้นะคะ ปาเด มาปาบู
โอเคสงสัยไหมครับ โอ้เยี่ยมมากกลุ่มนี้เยี่ยมมากใช้คำบอกว่าเวลาพูดใช้คำสั้นๆง่ายๆอย่าซับซ้อนนะครับ เรายังไม่ได้เรียนแปลเพราะนั้นเราใช้คำสั้นๆง่ายๆอ้าวอันนี้ผม